ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ผมเพิ่นอยากให้ถ่ายปลั๊กไฟนะครับ ไปให้เบิ่งนะครับ ว่าปลั๊กไฟอิสราเอลเป็นแบบใดเนาะนี่นะครับผมอันนี้เป็นที่นอนหนุ่มบิมนะพี่น้องครับนะครับเป็นที่นอนของหนุ่มบิมเองนะครับปลั๊กไฟอยู่ข้างๆที่นอนเลยนะครับผม <coughs> อ้าวคือสิหลุดระบาดนะครับผมปลั๊กไฟจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นปลั๊กสามตาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแบบกลมนะครับผมปลั๊กไฟเด้อพี่น้องครับนะครับ เต้าเสียบของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เต้าเสียบเป็นสามตานะครับปลั๊กไฟนะครับผมนี่เป็นตัวแปลงคา <coughs> นะครับ ซื้อมาจากเมืองไทยนะครับคันว่าเป็นสามตาก็ได้นะครับ ผมขอให้เป็นแค่ว่ามันกลมนะครับ เป็นปลั๊กกลมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นปลั๊กกลม <coughs> เสียบได้เบิดนะครับ ผมเสียบเข้าไปได้เบิดเลยนะครับ ขอแค่ว่าให้มันเป็นกลมนะครับ ที่เป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมแบบนี้มันใส่มันเสียบบ่ได้นะครับ ผมนะครับ มันเสียบบ่ได้เนาะเป็นเหลี่ยม ขอให้กินเป็นแค่กลมนะครับ ผมคือจังหม้อหุงข้าวคือกันนะครับ ผมหม้อหุงข้าวหนุ่มบิมซื้อมาจากเมืองไทย เป็นเป็นปลั๊กกลมก็เสียบได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟ อันนี้ปลั๊กนี่หนุ่มบิมซื้อมาจากไอ้ไทยคือกันนะครับ ซื้อมา <coughs> ไอ้อันนี้ซื้อมาอยู่ร้านขายกระเป๋านะครับ ผมร้านขายกระเป๋าอยู่ไอ้หน้าตึกประกันสังคมนะครับ หน้าตึกประกันสังคมนะครับอยู่กรมแรงงานนะครับเพิ่นมีขายอยู่นะครับผมนะครับ ซึ่งหนุ่มบิมตอนนี้ก็ได้ชาร์จไฟไว้นะครับ ผมเป็นลักษณะนี้นะครับผม <coughs> นะครับ ตัวนี้สายไฟมันไปหนุ่มบิมไม่ได้ถอดให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เสียบหนุ่มบิมก็ได้ชาร์จอันนี้ไว้นะครับนะครับผม มีประมาณนี้ครับผม ถ้าอันนี้ซื้อซื้อมาก็ได้นะครับผม ซื้อมาแปลงเอาเนาะมันนี่เป็นตัวแปลงขานะครับผมภาพอาจจะบ่ชัดแน่เด้อพี่น้องเด้อมันมืดนะครับ ผมตัวแปลงขานะครับ หรือว่าเราได้ซื้ออันนี้มาเลยก็ได้นะครับ เป็นเตาเสียบนะครับ เป็นปลั๊กสามตานะครับ แล้วก็เราก็มาชาร์จนะครับผมใส่ได้เลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นอยากให้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมว่าเต้าเสียบปลั๊กไฟอยู่อิสราเอลเป็นแบบใดเนาะครับผมมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับครับสวัสดีครับ